แม่ชื่อดำดง และและลูกล่ะ
โอ้ยลูกฉันชอบชื่อเด้งดึง
แหมช่างเข้ากันเหลือเกิน
ตื่นตื่น
ลูกฉันยิ้มเปยเลย นอลูกนอชื่อเด้งดึง
ดำดงลูก
จ้า
หนูบอกว่าหนูมาตามหาคนรัก
จ้า
คนรักของหนูนั้นชื่ออะไรอยู่ที่นี่เหรอ
อยู่กันนี่แหละจ้า
แล้วชื่ออะไรลูก
มัสวินนุพ่อพ่อ
อุ๊ยตายแล้ว
พ่อพ่อนี่ไอตัวเล็กเรียก พ่อพ่อ
มัสวินอย่างนั้นน่ะหรือ
ไม่เอา
เจ้า
เจ้าพี่
อะไร
หม่อมฉันไม่เอาแม่หม่อมฉันเอาลูกให้มันออกไปวางลูกไว้ตรงนั้นเนี่ย
อย่าเสียงดังนะ
ก็ดี save เสียงสุดแล้วเนี่ย
อย่าเสียงดังนะวันเนี้ย
เห็นไหมเนี่ย
วันนี้ถ้าเธอ
ไม่เตรียม
ถ้า
ถ้า
ไว้ดัง
สะดุ้งจักหน่อยแล้วเรื่องถึงโรงพัก
เธอจะเป็นคนที่บาปที่สุดเลยถ้าเธอเสียงดัง
เอาเด็ก เอาเด็กมาขู่ไม่กล้าดุเลย
ข้าพเจ้าจะต้องรู้ความ
นาง
โอ้หัวหัว
จริงให้ได้ ใจเย็นๆนะลูกนะ
หัวละ
เดี๋ยวพ่อจะจัดการให้ อุ๊ยจะลำแล้วนะมือนั้นจะลำแล้วใช่ไหม
เขารู้ว่าเขาอยู่หน้าเวทีจ้ะ
มือนั้นจะลำลูกเอ้ย
เขาได้ยินเสียงแล้วนาเกรงเขาจะกรีดนิ้วจ้ะ
เอาล่ะเดี๋ยวพ่อจะจัดการให้
เนาะลูกเนาะ
ข้าพเจ้าต้องรู้ความจริงให้ได้ ทหาร
พะยะค่ะ
เร่งไปนำพาตัวองค์ราชบุตรมัสวิน ให้กลับมาขึ้นเฝ้าบัดเดี๋ยวนี้
รับใส่เกล้าบัดนี้องค์มัสวินเสด็จแล้ว
ฝาก โอ้ยลำใหญ่เลยลูกเอ้ย ขนาดลำขนาดรับอยู่ยังลำเลยเนี่ย
ลำแล้วดำมือแบมือลำแล้ว
เออ เออ
ดำดง
นี่เป็นไง ดูพ่อเขามองลูก
ตื่นแล้วลูก
ตื่นแล้ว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 
พอพ่อมาตื่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไง
มึงแน่ใจไหม
ว่า กูว่าใช่
เทียบกันชัด
มึงแน่ใจไหม
กูว่าใช่
ไหนมึงลองรับตาดิ
ว้าย
กูว่าใช่
กูก็ว่าใช่
แต่กูว่าไม่ใช่
ไหนมึงลองอุ้มที เอามึงลองที่กูจะดู เอา
ไม่เคยอุ้มคนน่ะ เคยจะอุ้มแต่ อ่าด้วย
เอาดิ
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ๆประทับตาครับรูปนี้
เอา
มึงสองคนแม่ลูกก็เอากูตายเลยอ่ะ
อืมมึงวางไหม ประคองคอลูกกูด้วย
เออ
มือมือ
โอ้ยยิ้ม
ประคองคอดิเออ
โอ้ยลืมตาเลยยิ้ม
ยิ้มไงเด็กมันปลื้มใจ
ตอนมึงหันหน้าหากูดิ
ไอ้เติ้ล มึงถือมีดทำไมเนี่ย
รับตาที่มึงรับตาดิกูหาเจอแล้ว
เออ
ไขข้อปริศนากูมาสิบสามเดือนมึง
จบ
ยิง
จบ
เว้ยเว้ยดูทั่วดูทั่วดูมึงดูทั่ว
ไอ้เติ้ล
ดิ้นดิ้นดิ้นเอาไปเอาไปไป
นนท์
เอาเดี๋ยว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 ขาขาเปียก
สรุปลูกใครเนี่ย
ลูกฝากรัก
ให้หวยด้วย
นี่
ให้ให้หวยเปล่าทำไมมันชูให้กูนิ้วกลางอะ
เฮ้ยสามนิ้ว
ให้หวยจริงปะเนี่ยยี่หวาบอกเขาไปสิว่าน้าไม่ใช่พ่อหนู
เอามึงเอาไม้มึงเอาไม้ให้อ่ะ
อ่ะอ่ะบอกเขาไปว่าว่าหนูเนี่ยไม่ใช่ลูกนะ
ลูกพูดได้
คุณยา
พูดได้
หนูหนูน้าไม่ใช่พ่อหนูใช่ไหม
เด็กน้อยไม่โกหก
ถึงด้วยมันโกหกตอกกูว่า
เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่หรือใช่ไหมเออ
ไอ้เติ้ลหนูน่าเสียใจเลยนะเนี่ย
แม่บอกเออ
เอออันนี้อันนี้พูดเองด้วย
เออนี่พูดเองด้วย
เกิดแต่กับมึงนะไอ้เติ้ลเสียใจด้วย
แม่เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยเรียกแม่อุ้ยเรียก
เอาเรียก แล้วมึงไปเรียกกับแม่ด้วยเหรอ
เออมึงไม่มีน้ำนม
แม่เด็กแม่เด็กมารับทีอ่ะเออกินนม
เรียกแม่เหรอพ่อ อุ้ย
ไม่ใช่มึงอย่ามานั่งข้างกูเดี๋ยวเขาก็ถ่ายรูปครอบครัวนั่นแหละควาย
อุ้ยอ่ะ บันทึกไว้เป็นภาพครอบครัว
ไอ้เติ้ลยิ้มแบบเต็มใจหน่อยเออยิ้มแบบเต็มใจหน่อยมีความสุขมาก
นี่อีทีนี้พรุ่งนี้กูตามกดไล่ไม่ทันเลยปิวให้ว่อนไปหมด
ดูลูกทำปากเหมือนเหมือนตอนนั้นเลย
ลูกมึงไม่ใช่ลูกกู
ลูกเราดูทำปาก
ไม่ใช่เนาะเราไม่ใช่พ่อลูกกันเนาะใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่จ้ะ
อะไรอะไรเนี่ย
เลี้ยงเลยจ้ะเดี๋ยวเลี้ยงลูกกันเอง
มึงเอาไปได้ไหมอ่ะกูกลัว
กลัวอะไร
มันตายคามือทำไง เอาไปเอาไป
ดำดง
เดี๋ยว
นี่ลูกใครอ่ะ
ลูก ลูกลูกเรานี่แหละจ้ะ ก็ไม่ลูกก็ฉันก็ลืมไง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เออตื่นแล้วมึงเออตั้งไว้งั้นที่เออนั่นแหละแม่ ลูกยิ้มให้เธอ
ลูกเสด็จพี่เหรอไหมคะ
ทำไมตัดตัดทรงผมเหมือน
ใช่
โอ้
พระเลย
ไปลูกไปกินนมเถอะ
น่ารักมากๆเลยนะ
ออกมารับรางวัลแค่
เด็ก
หน่าช้างจ้ะหน่าช้าง
นี้
น่ารักแต่เด็กเลย
น่ารัก
เออน่ารักแต่เด็ก
อิน่าอิจฉานะยี่หวาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คนชอบแต่เด็กเลยลูกไม่เหมือนลูกกู
ทำไมลูกมึงทำไม
สิบสี่ขวบยังกินยากันยุงอยู่บ้านอยู่
<laughs>
มีความสุขหรือไม่กับการประพาสป่า
เสียงเสียงเสียง
<coughs> มีความสุขหรือไม่กับการประพาสป่า อ้าวมาขำกันซะแล้ว
เชื่อเหอะชาตินี้กูหาเมียไม่ได้เชื่อกูเถอะ
เออ
จะมาปมอะไรล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกน่ารักก็รับไป
เออ
ไม่ใช่ลูกฉัน
ลูกไอ้หนอพ่อช่างปั้น
กูเทียบแล้วหนามึง เมื่อกี้นี่
เด็กมันก็น่าคล้ายทุกคนนั่นแหละ ทีหัวล้นเหมือนหลวงพ่อวัดไม่พูดอะไรเลย
เออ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  ไม่ต้องเชื่อ
ทำไม มึงจะเครียดทำไมวะ
ดูไหมเนี่ย
อ่ะแล้วถ้าเกิดกูหาเมียไม่ได้ทำไงอ่ะวันนี้ตั้งแต่ลงรถพอลงรถปุ๊บคนดูทักคำแรกเลย
ว่า
ว่า
เป็นไงนู่นลูกเองได้ตั้งรอยแดงไม่ใช่ลูกฉัน พูดไม่รู้เรื่อง
กูว่าคนอื่นน่ะไม่มีพิรุธดอกมึงน่ะทำตัวเอง
เออ
ชอบมีพิรุธ
เอาล่ะประพาสป่ามีความสุขหรือไม่ลูก
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ลูกคงจะมี